รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ EduGuide 4.0 ทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ วันนี้รายการ EduGuide 4.0 นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมดีๆ ที่ทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือสำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการได้จัดขึ้นค่ะ นั่นก็คือโครงการกศนจิตอาสา ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรกศนทั่วทั้งประเทศ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ โครงการจิตอาสาที่สำนักงานกศนจัดขึ้นนั้น เป็นการจัดอบรมหลักสูตรจิตอาสาสำหรับบุคลากรกศนทุกจังหวัดทั่วประเทศ มีระยะเวลาการอบรม 2 วันจำนวน 12 ชั่วโมง ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 10,010 คน หลังจากนั้นผู้ผ่านการอบรมจะขยายผลนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่กับนักศึกษากศน และประชาชนทั่วไป เพื่อให้เกิดประโยชน์ในวงกว้างต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติค่ะ
สำนักงานกศนเรานะครับ จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาขับเคลื่อนในการดำเนินงานในการให้บริการกับประชาชนนะครับ พระบรมราโชบายทั้ง 4 ด้านนั้นประกอบด้วยการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม การมีอาชีพ การมีงานทำ และการเป็นพลเมืองดี ทั้ง 4 ประการนี้กศนเราก็น้อมนำในการมาขับเคลื่อนการจัดการศึกษาเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การเป็นพลเมืองดีนั้นสำนักงานกศน ก็ได้มีโครงการจิตอาสานะครับ เพื่อที่จะให้ บุคลากรของกศนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะการครู แล้วก็บุคลากรในสังกัดกศนทุกคน ได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับ มีทักษะความสามารถเบื้องต้นในการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ โดยเราได้จัดโครงการอบรมจิตอาสาให้กับบุคลากรในสังกัดกศนทุกจังหวัดนะครับ ซึ่ง ในกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะมีแบ่งออกเป็น2ระยะด้วยกันนะครับ คือลักษณะที่ 1 คือการฝึกอบรม บุคลากรในสังกัดกศนนะครับ ให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตร จิตอาสา 904 นะครับ โดยได้รับ ความอนุเคราะห์จากวิทยากรนะครับ 904 ได้มาอบรมให้กับพวกเรานะครับ เป็นจำนวน 2 วัน
สำหรับเนื้อหาในการอบรมครั้งนี้ประกอบด้วย เรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติไทย ความภูมิใจและตระหนักในความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข งานจิตอาสาพัฒนา การบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีคุณธรรมและการเป็นพลเมืองที่ดี
นะครับในหลักสูตรนั้นก็จะมีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับความภูมิใจในความเป็นไทย ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับรวมทั้งการช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยเบื้องต้นเช่นการทำ CPR เป็นต้นนะครับเพื่อให้บุคลากรของเราเนี่ย ซึ่งมีความใกล้ชิดกับชุมชน มีความรู้ความเข้าใจมีทัศนคติที่ดีนะต่อบ้านเมืองต่อประชาชนนะครับแล้วก็มีทักษะเบื้องต้นจำเป็นในการช่วยเหลือดูแลประชาชนในพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามทำให้บุคลากรของเราได้มีความรู้ความสามารถในด้านนี้นะครับเพราะว่าเราใกล้ชิดกับชุมชนค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งผลการฝึกอบรมนั้นขณะนี้ได้ผ่านการฝึกอบรมไปทุกจังหวัดแล้วนะครับ ซึ่งบุคลากรของเราก็จะมีการรายงานผลนะครับผ่าน คลิปวิดีโอนะผ่าน TikTok อะไรเป็นต้นเพราะว่าขณะนี้เนี่ย เราก็ต้องจัดอบรมเป็นแบบ New Normal นะครับคือห่างเว้นระยะห่างแล้วก็บางเรื่องก็ต้องใช้ video conference กันนะครับ อันนี้ก็พยายามปรับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในการแพร่ระบาดของโควิดซึ่งการฝึกอบรมก็ได้ผ่านไปอย่างเรียบร้อย
หลังจากผ่านการอบรมแล้ว ครูกศน.จิตอาสา ต่างทำหน้าที่เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ปลูกฝังความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เทิดทูนต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และพร้อมอยู่เคียงข้างช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะ
สิ่งที่ประชาชนในพื้นที่จะได้รับนะครับจากการฝึกอบรมครูแล้วก็บุคลากรของกศน.ของเราในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อจะได้ครูของเราแล้วก็บุคลากรของเราเนี่ยจะได้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำความรู้เหล่านี้ไปถ่ายทอดให้กับประชาชนในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลนะครับให้ได้รับทราบถึงความภูมิใจในความเป็นไทย นะครับประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรามีตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์ไทยนะครับได้ทรงมีพระคุณต่อพวกเราอย่างไร นะครับ การจะช่วยเหลือประชาชนถ้าเกิดเหตุวิกฤตนะครับ พวกเราก็จะมีความรู้ความทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับไปดูแลประชาชนในพื้นที่ได้นะครับอันนี้ก็สิ่งที่ประชาชนก็จะได้รับจากการฝึกอบรมครูของเราแล้วก็บุคลากรของเราในครั้งนี้ครับ
ในฐานะวิทยากรค่ะ ท่านผอ.ได้เน้นย้ำแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านไหนบ้างให้กับบุคลากรครูกศน.ในโครงการกศน.จิตอาสาค่ะ
ครับในช่วงแรกนี่เราจะให้รู้ถึงนะครับการเป็นจิตอาสาที่ ประกอบไปด้วยจิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติ จิตอาสาเฉพาะกิจนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงแรกนะครับที่จะ เติมเต็มให้ความรู้นะครับในเรื่อง การเสียสละ ในความเป็นจิตอาสานะครับหรือจิตอาสาฐานะด้วย
ค่ะ
ครับ
ท่านผอ.มีเทคนิคกระบวนการอย่างไรบ้างในการฝึกอบรมแต่ละครั้งอะค่ะ เนื่องจากว่าเราอบรมกันแบบรูปแบบออนไลน์
ในส่วนกระบวนการในการ จัดอบรมช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเราใช้ในการอบรมในระบบออนไลน์นะครับให้ความรู้นะครับโดยแบ่งวิทยากรที่
ค่ะ
เราได้ไปผ่านการอบรมในจิตอาสา 904 มาแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อในการบรรยายนะครับแต่ละหัวข้อนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็เป็นการ
ค่ะ
มาทำถ่ายทอด แล้วก็ออกอากาศ
ค่ะ
บรรยายให้กับ บุคลากรของกศน.กรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ ก็มีการถ่ายทอดผ่านทางออนไลน์เลยนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะ
ครับ
เป็น on demand ด้วยค่ะ
ครับผม
ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ กับการสัมภาษณ์พูดคุยกับบุคลากรครูกศน.ที่ผ่านการอบรมโครงการจิตอาสา และได้นำความรู้ไปบอกกล่าว บอกเล่า บอกต่อ ถ่ายทอดกับนักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไปค่ะ
ถ้าจะเลือกหนังสือและสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อมอบให้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อผู้เรียน ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และประเทศชาติ ต้องเลือกจากอะไร นวัตกรรมของพว.ที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื้อหาครบถ้วน ตรงตามหลักสูตร รูปเล่มสวยงาม รูปแบบการเรียนรู้ล้วนทันสมัย เป็นอันดับแถวหน้าของประเทศ โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning GPAT 5 Step กระบวนการเรียนรู้ 5 ประการ ประกอบไปด้วย การตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม พว.มีทุกอย่างที่คุณต้องการ พว.พัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครบอย่างเป็นระบบ หนังสือของพว.ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นแบบเรียนในสถานศึกษา
ช่วงนี้นะคะจะพาทุกท่านมาติดตามการขยายผลโครงการจิตอาสาของทางสำนักงานกศน.ที่ได้นำสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยมีบุคลากรของสำนักงานกศน.ทั่วทั้งประเทศเป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อนค่ะ ท่านผอ.คะหลังจากที่รับนโยบายจากสำนักงานกศน.นะคะในเรื่องของโครงการกศน.จิตอาสาท่านผอ.ดำเนินการอย่างไรต่อบ้างในการมอบนโยบายกับบุคลากรครูในสังกัดค่ะ
ครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางผู้บริหารระดับสูงให้ความสำคัญนะครับ
ค่ะ
โดยท่านดร.ปรเมศวร์ ศรีรัตน์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้มอบหมายให้สถานศึกษาภายใต้ การดูแลของกทมทั้ง 50 เขตนะครับได้ไปดำเนินการต่อ ในส่วนของ นโยบายที่ ทั้ง 50 เขตได้ไปดำเนินการต่อแล้วก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญและเป็นประโยชน์แล้วก็สอดคล้องต่อสถานการณ์ปัจจุบันก็คือ การให้จิตอาสาไปช่วย อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับที่มาเข้ารับวัคซีน
ค่ะ
นะครับต้านโควิด -19 ที่สถานีกลางบางซื่อ นอกจากนี้นะครับคณะครูของเราก็ได้ไป สอนนะครับ นักศึกษาและประชาชนให้มีความรู้ในเรื่องของการ เย็บหน้ากากนะครับการทำเจลล้างมือ
ค่ะ
แอลกอฮอล์นะครับเพื่อเอามาใช้สำหรับตนเองในครอบครัวและที่เหลือเราก็ได้นำไปใช้ในการบริจาคให้กับผู้ที่มีความต้องการในชุมชนตอนนี้เนี่ยก็มีผู้ป่วย ที่ถูกกักตัวนะครับก็ได้มีโครงการจิตอาสามีแล้วแบ่งปันนะครับก็นำ อาหารแห้งนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยนำไปบริจาคให้
ค่ะ
และก็ยังมีการจัดตั้งตู้ปันสุขนะครับร่วมกับทางชุมชน ในส่วนเรื่องของการให้การเรียนรู้นะครับกับนักศึกษาและประชาชนเนี่ยเราได้ดำเนินการจัดทำโครงการ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสถาบัน พระมหากษัตริย์นะครับโดยการอบรมให้ความรู้กับคณะครู
ค่ะ
นะครับทั้งในส่วนของเขตเองทั้งในส่วนของกลุ่มโซนนะครับของกรุงเทพกลาง และก็ได้นำขยายผลสู่นักศึกษา และก็ในภาคเรียนนี้นะครับเราเองก็ได้มีการลงทะเบียน นะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย
ค่ะ
ให้กับนักศึกษาได้เรียนรู้ด้วยนะครับ
หลังจากที่เสร็จสิ้นโครงการค่ะท่านผอ.คาดหวังอะไรบ้างกับบุคลากรครูกศน.ของเราเองรวมไปถึงในแง่ของนักศึกษากศน.แล้วก็ประชาชนผู้ได้รับกิจกรรมจิตอาสาด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาของเราก็ดีหรือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ เมื่อได้รับกระบวนการในการจัดการเรียนรู้
ค่ะ
โดยกศน.ในหลากหลายรูปแบบวิธีนะครับที่ได้นำเสนอไปเนี่ย เขาจะได้มี ความตระหนักรู้ ว่า สังคมจะอยู่รอดได้เนี่ยด้วยความพึ่งพาอาศัยกัน
ค่ะ
และก็สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับจากอดีตกาลจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ดังนั้นในสิ่งนี้เนี่ยผมก็คาดหวังว่า เราจะทำให้ คนที่เป็นเยาวชนณปัจจุบันหรือคนที่อยู่ในสังคมเนี่ย ไม่ละทิ้งวัฒนธรรม เดิมของเราที่ดีอยู่แล้ว ยังคงจะต้อง รักษาไว้โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้เขามีจิตสาธารณะให้เขามีจิตอาสาในรูปแบบต่างๆกันที่เราพยายามที่จะ ให้เขาได้เรียนรู้ทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ
ค่ะ
ของรูปแบบการอบรมจิตอาสาของสำนักงานกศน.กทมนะครับในครั้งนี้ จะเป็นการอบรมในรูปแบบของอบรมออนไลน์นะครับโดย มีคณะวิทยากรจิตอาสาจากกศน.กทมทั้งหมด 10 ท่านนะครับก็มา ให้ความรู้อาทิเช่น เรื่องของบุญคุณของพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ ไปมาถึงนะครับบูรณาการในถึงของในส่วนของ จิตอาสาประเภทจิตอาสานะครับแล้วก็รวมถึงการทำ CPR นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ CPR นะครับแล้วก็ ในส่วนของบูรณาการความรู้ในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับเราจะได้ความรู้นะครับหนึ่งก็คือเราจะได้ ข้อมูลใหม่ๆความรู้ใหม่ๆครับเพราะการอบรมแต่ละครั้งนะครับก็จะมีข้อมูลใหม่ๆมาให้เราเพื่อเราจะนำไปใช้นะครับกับนักศึกษา ในส่วนของนักศึกษานะครับหลังจากคุณครูได้อบรมแล้วได้รับความรู้มาแล้วนะครับเราก็จะ มาบูรณาการนะครับแต่กับการเรียนนะครับสำหรับของกศน.เขตห้วยขวางครั้งนี้นะครับเรามี ลงวิชานะครับก็คือวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับเราก็เอาความรู้จากตรงนี้มาผนวกกันนะครับ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับเกี่ยวกับจิตอาสามีการทำกิจกรรมในส่วนของบริจาคโลหิตนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ เราได้ทำมา2เฟสนะครับแล้วก็มีนักศึกษาให้ความรู้อย่างมากมายส่วนในตัวนักศึกษาครับที่ได้ก็คือนอกจากเขาจะได้ ทำตัวเป็นประโยชน์แล้วเขาจะได้ข้อมูลความรู้ใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ นำมาบูรณาการความรู้นะครับ
อบรมทางด้าน CPR นะคะ แล้วก็จะมีทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ว่าเราควรจะนำเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างไรทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ จากประโยชน์ที่ได้รับจากนี้นะคะ เราก็นำมาขยายผลให้กับนักศึกษานะคะ โดยจัดอบรมออนไลน์ หรือถ้าในเมื่อพบกลุ่มนะคะ เจอนักศึกษาเราก็จะบอกนะคะว่าที่เราอบรมมาอย่างไรนะคะ แล้วก็นักศึกษาก็ได้นำไปขยายผลก็คือบางคนนะคะ ก็มีความ จิตอาสาคือเขาได้สมัครเป็น มูลนิธิของร่วมกตัญญูก็มีนะคะ หลังจากที่เราไปถ่ายทอดแล้วเขามีความซาบซึ้งว่า อยากที่จะมีจิตอาสาช่วยเหลือคนโดยที่ได้ไม่หวังผลตอบแทนนะคะเขาก็ไปทำมาแล้วเขาก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเขาอบรมแล้วก็ได้อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
ได้ความรู้จากอาจารย์แล้วหนูก็รู้สึกอยากช่วยประชาชน หนูก็เลยไปทำอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ ก็จะมีทำแผลบ้าง แล้วก็ CPR บ้าง บางทีก็ไปเคสคนป่วยทำคลอดบ้างค่ะ ทำคลอดก็มีส่งคนป่วยไปโรงพยาบาลก็มีค่ะ ภูมิใจมากค่ะที่ได้ช่วยคน ก็จะมีช่วยชีวิตเขาได้บ้าง บางคนก็ช่วยไม่ทันบ้าง แต่ก็ดีใจที่ได้ช่วยค่ะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนมาทำด้วยกันค่ะ ก็มันเป็นความภูมิใจที่เราได้ช่วยคนอื่น ไม่ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยก็ดีใจที่เราได้ช่วยค่ะ
แจก ชาวบ้านนะคะแจกวินมอไซค์แจกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกับข้าวผัดกะเพราหมูผัดกะเพราไก่ ไข่ดาว น้ำเปล่านมอย่างเงี้ยค่ะคือแจกทั่วไป แจกชั่วโมง2 ชั่วโมงก็หมดค่ะ ก็คือแจกช่วงตอนเย็น แจก ช่วงทำก็มีกลุ่มพวกบิ๊กไบค์ช่วย พวกนี้ก็มีขายผลไม้20 บาท 25 บาทตรงแยก9ลาดพร้าวและ22ใช่ค่ะก็คือ โลละ20 25อย่างเงี้ยค่ะคือแบบช่วยแบ่งเบาภาระประชาชน คนกันเองชุมชนต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยแบ่งเบาภาระไปบ้าง
และทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะกับโครงการกศน.จิตอาสานะคะหมดเวลาของรายการ EduGuide 4.0 สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะดิฉันจินวราถิ่นทวีพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
การเรียนรู้ที่ย้อนกลับไปให้นักเรียนท่องจำ ท่านเห็นไหมฮะ เราจะพบกับโรงเรียนแบบไหน โรงเรียนที่เราเน้นต้องการรับผลให้เขามาประเมิน ให้เขามาตรวจสอบ เพราะการเตรียมตัวให้เขามาประเมินเตรียมให้มาตรวจสอบนี้ก็คือทำอะไรครับ เตรียมเด็กไว้เข้ามาตรวจ ทำเอกสารเพื่อเข้ามาประเมิน โรงเรียนที่เน้นต้องการสถิติว่าโรงเรียนเราแข่งขันที่ไหนบ้าง เราก็มีแต่ถ้วยแต่ถ้วยรางวัลนี้บางทีมาจากเด็กกลุ่มเดียวกันนะ ตลอดแนวเลยครับมาจากเด็กเป็นบางคนทั้งที่มีเด็กตั้งเป็นพันคนนะครับ ท่านเห็นไหมครับ โรงเรียนที่เน้นการสอบ เพราะอยากให้ ผลการสอบนะเพื่อไปเทียบเคียงกับคนอื่นเนี่ยได้ ใน ระดับเดียวกันนะเช่น สอบโอเน็ตอย่างเงี้ยนั่นก็คือปัญหา นะครับ ผลการสอบโอเน็ตต้องการให้ไปแก้ที่สาเหตุ แก้ที่ต้นเหตุแก้ที่ต้นน้ำกลางน้ำแต่ไม่ใช่มาแก้ที่ปลายน้ำ นะถ้าแก้ที่ปลายน้ำก็คือเอาโอเน็ตกลับไปเป็นเป้าหมายการเรียนรู้เลย นะเมื่อโอเน็ตเป็นเป้าหมายการเรียนรู้ก็ต้องไปเอาข้อสอบโอเน็ตนี่นะครับมาเรียนกันเลยทีนี้นะครับซึ่งมันผิด วัตถุประสงค์ของการพัฒนาผู้เรียนนะครับ หรือบางเรียนก็เน้น กวดวิชาไปเลยในโรงเรียนเลยเน้นติวเด็กไปเลยนะติวกวดวิชาเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไปสอบ นะครับแต่ไม่ใช่เพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี่ยเกิดศักยภาพและเอาความรู้ไปใช้ ท่านยิ่งเห็นว่ามันคนละมิติหมดเลยครับนะในขณะนี้การศึกษาเนี่ยมันสับสนมากนะครับนะเพราะบางเรียนเนี่ยต้องการเพียงชื่อเสียง ต้องการความโดดเด่นว่านักเรียนของเราสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้กี่คนนะอัตราจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละปีอย่างเงี้ยนะซึ่งมันไม่ได้สะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยนักเรียนของเราทั้งหมดเข้าถึงนวัตกรรมหมดเลยนะหนึ่งคนหนึ่งนวัตกรรมนะเปล่าครับแต่บอกได้ว่า เชิงสถิติหมดนะครับเชิงปริมาณหมดนะครับในความเป็นจริงเด็กอาจจะใช้ความสามารถของตัวเอง แต่ถ้าตัวนวัตกรรมต่างหากที่ทำเกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยเป็น ความสามารถของสถานศึกษาเป็นความสามารถของผู้สอนนะที่นำพัฒนาผู้เรียนจนเข้าถึงนวัตกรรม
EduGuide 4.0 ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้